ที่อุบลราชธานีนะครับเป็นเรื่องของการซื้อขายเรือนะครับท่านผู้ชมครับเป็นเรือดูดทรายสองลำแต่ทางด้านผู้ที่ซื้อไปเนี่ยนะครับก็ออกมาร้องศูนย์ดำรงธรรมเลยนะครับไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่ามีกลุ่มอิทธิพลเนี่ยนะครับเข้ามาที่จะยึดเรือของตนไปทำให้มีการไปแจ้งความมาด้วยล่าสุดเจ้าของเรือดังกล่าวที่ขายให้เนี่ยนะครับต้องมาชี้แจงแล้วก็แจ้งศูนย์ดำรงธรรมเหมือนกันเพราะว่าเป็นคนส่งบุคคลเข้าไปเอาเรือนะครับกลับมาเพราะว่าเช็คที่ซื้อไปเนี่ยมันเด้งครับท่านผู้ชมครับโดยความคืบหน้าเหตุเรือดูดทรายที่ซื้อกันไปสองลำนะครับทางด้านเจ้าของเรือก็คือคุณธิติกรพร้อมพรชัยเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคถาวรนะครับนำหลักฐานมายื่นต่อศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัดอุบลราชธานีมาชี้แจงนะครับยืนยันว่าตนนั้นไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลตามที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดลาดยื่นหนังสือร้องเรียนถึงผู้ว่าราชการจังหวัดไปเมื่อวานนี้ครับซึ่งเจ้าของเรือนะครับคุณธิติกรก็บอกว่าทำธุรกิจกับนายกฤษรัตนชัยหรือว่านายกอบตนะครับกุดลาดซึ่งนอกจากนี้ก็เป็นนายกอบตแล้วก็ยังเป็นเจ้าของบริษัทแห่งหนึ่งด้วยส่วนความขัดแย้งเกิดขึ้นหลังจากช่วงต้นปีที่แล้วครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายกฤษรัตนชัยนายกอบตเนี่ยนะครับติดต่อขอซื้อเรือดูดทรายสองลำจากตนราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาทจากบริษัทธิติกรตกลงจะนำที่ดินมาแลกเปลี่ยนกันแต่ภายหลังพบว่าที่ดินที่นำมาแลกเป็นของนายกอบตเนี่ยนะครับพบว่าไม่มีเอกสารสิทธิ์ครับจึงได้ขอให้จ่ายเงินสดได้ไหมแต่เช็คที่จ่ายมาเนี่ยนะครับนายกก็มีการจ่ายมาให้พบว่าไม่สามารถขึ้นเงินได้เช็คเด้งดึงดังเลยนะครับจากการที่วงเงินไม่พอเมื่อทวงถามก็รับเงินสดมาเพียง สามแสน บาทราคาที่ตั้งไว้ล้านห้าได้เงินมา สามแสน จากนั้นก็ไม่รับเงินอีกเลยนะครับจึงตัดสินใจให้ลูกน้องสิบคนเข้าไปนำเรือดูดทรายที่ขายไว้ได้เงินมาเพียงแค่ สามแสน กลับขึ้นมาทำให้นายกอบตรายดังกล่าวไปร้องศูนย์ดำรงธรรมนะครับขณะที่ศูนย์ดำรงธรรมก็บอกว่าจะตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดทั้งสองฝ่ายและประสานตำรวจด้วยให้ตรวจสอบเรื่องดังกล่าวด้วยนะครับเนื่องจากกฤษวัฒนชัยหรือว่านายกอบตได้ไปแจ้งความด้วยก็เดี๋ยวรอตรวจสอบความคืบหน้าต่อไปครับ
ค่ะ